ครับนานาครับ อ่ามื้อนี้จะมา รีวิวครับ คัน Haibin ครับ อ่า สไลด์ครับ ข้อม่วงครับนะ ตัวนี้ก็เป็นระยะสามหกครับนานาครับ ไปเบิ่งข้างในว่าจะเป็นยังไงครับ อ่าครับนานาครับ นี่ก็ สูตรคันเป็นจังซี่ครับนานาครับบ่มีห่วงครับอ่า นี่ก็ ผมก็เลยมาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วครับนานาครับแต่ว่าบ่ได้มารีวิวให้เบิ่งครับ จะไปเบิ่งครับนานาครับ อ่า ครับ ใช้เบิ่งไปครับนานาครับ ปลายก็เฮ็ดสีมาสวยงามครับนานาครับ สวยครับสวย เป็นเบ็ดหาเฮ็ดครับนานาครับ แข็งขึ้นมานิดนึงกว่า คันที่ผมมีครับอ่าคัน คอเขียวครับสไลด์ครับ กะมื้อนี้มา ไม้ครับ อ่าใกล้บ้านครับนานาครับอ่า น้ำไหลครับ นะครับ ก็ไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้จะมีโถบ่ครับ กับ อ่า Haibin ข้อม่วงครับอ่าจวดๆครับ